สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างบ้านเวนส์เดย์กันใน Roblox ค่ะ หรือว่า Wednesday House Tycoon กันนะ
โอ้โหแล้วอย่าบอกนะว่าบ้านข้างหลังนะฝีมือเรานะ
และตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นเวนส์เดย์ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นเวนส์เดย์ได้ฟรีๆเลยนะ แล้วก็ต่อไปถ้าเราแบบสร้างบ้านเสร็จเนี่ยเราก็สามารถแปลงร่างเป็นอีนิกหรือว่าติงหรือว่าอแมนด้าได้นะคะ หรือว่าวูดลี่ก็ได้เนาะน้องพี่เคนดูดี บ้านของเรานี้มีตู้ไปรษณีย์ด้วยนะ
ว้าวตู้ไปรษณีย์สวย
เพราะว่าตู้ไปรษณีย์นี้เราไว้เก็บเงินสร้างบ้าน <laughs> เขาจะมีคนมาหยอดเงินให้เรา เราก็เอาเงินในตู้ไปรษณีย์เนี่ยมาสร้างบ้านเนาะ ตอนแรกก็ต้องเริ่มสร้างรั้วบ้านกันนะคะ รั้วบ้านของเวสเตย์เนี่ยมันก็จะเหมือนสุสานนะเนาะ มันก็จะออกสีดำๆหน่อยนะถ้าไม่ใช่สีดำก็ไม่ใช่เวสเตย์เนาะ
ๆอุ้ยน่ากลัว น่าดีมันจะทะมึนทะมึนหน่อยนะ
<laughs> มันก็จะอึมครึมนิดนึง สภาพอากาศก็จะฝนตกนะ แล้วก็มืดครึ้มอะนะ
อ้าวเฮ้ยติงอ้าวเห็นติงเปล่า
ใช่แล้วน้องติงมา
ว้าวติงน่ารักเชียวมาเล่นด้วยกันไหม
แสดงว่าน้องติงมีบ้านหลายหลังแล้วใช่เปล่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะสร้างกันต่อเลยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าบ้านนะ ถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะเนาะ อุ้ยดูดิ บันไดทางเข้าบ้านยังเป็นสีดำเลยอะแล้วก็เราต่อเติมรั้วบ้านเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าบ้านของเวสเตย์เนี่ยเขาก็จะมีรั้วรอบขอบชิดเนาะ แล้วก็จะมีสุสานของพวกเหล่าญาติๆเพื่อนๆเขาด้วยค่ะ
อ้าวเฮ้ย
มีวิเทอร์ด้วยนะ
<laughs> น่ากลัวอ้าวมันมาอยู่หลังบ้านเลยเนี่ย
เขามีเงินให้เราด้วย นี่อากาธาโอ้ยขอบคุณนะ ให้เงินด้วย เอาเงินไปสร้างบ้านต่อแล้วก็เฟรด เจ้าเฟรด นี่ก็ให้เงินเรา โหดูดิ แต่ละคนนี่ให้เงินทุกคนเลยนะ แล้วก็เอามือโผล่มาจากหลุมศพตัวเองด้วย
แล้วไปเอาเงินเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ตามมาเอาคืนเหรอ
เฮ้ยเขาให้เราไปสร้างบ้านให้เขาไง อันนี้ต่อไปเราก็สร้างรั้วบ้านเพิ่มนะคะ รั้วบ้านเนี่ยเกือบครบแล้วนะ ขาดรั้วด้านหน้าบ้านนะคะ ฟึบนี่ สร้างซะเลย
เรียบร้อยอุ้ยสวยจุงเขาทำโมเดลดีเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ มันเหมือน The Sims เลยเนาะ เขาว่าโมเดลมันคล้ายๆกับ The Sims เลยนะ
อ้าวเฮ้ยอ้าวแล้วเอาไปทำอะไรแปลงดอกไม้ทำไมอ่ะ
ต้องเก็บแปลงดอกไม้ก่อน
โอ้พังหมดแล้วอ่ะ
เอิมดูดิ แปลงดอกไม้ยังเป็นสีขาวกับสีดำเลยนะมันเป็นดอกไม้ไว้ทุกข์มากๆเลยอ่ะ <laughs> เก็บเงินกันแล้วก็เอามาสร้างต่อ ต้องมีเสาโรมหน้าบ้านด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเสาเนี่ยไม่ใช่บ้านของเวนเดย์นะ แล้วก็เริ่มสร้างกรอบบ้านของเวนเดย์เลยค่ะ บ้านของเขาก็จะออกโทนสีขาวๆเทาๆดำๆเนาะ นี่แล้วก็จะมีโต๊ะอาหารไว้สำหรับดินเนอร์ค่ะของเวนเดย์เขานะ
โอ้โห ได้เวลาปาร์ตี้กันแล้ว
อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นบ้านชั้นสองกันเนาะ แล้วก็วางเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ก็จะเป็นสีแดง
อุ้ยมีของกินให้ดูสิอุ้ยน่ากินจุง
อืมกินเชิงเทียนเนี่ยนะ รสนิยมของพี่เคนนี่แปลกๆชอบกินของร้อนใช่ป่ะ
มันจะแซ่บๆเลยนะ
<laughs> นี่เป็นโต๊ะนั่งข้างหลังบ้านแล้วก็จะเป็นห้องครัวของเวนส์เดย์นะคะ เอาไว้ทำกับข้าวเลยนะวิตู้เย็นเนี่ยเป็นสีดำเลยอะตู้เก็บอาหารก็ยังเป็นสีดำเลยนะ ดูดิตรงนี้เหมือนจะเป็นกรอบรูปของเวนส์เดย์เขาเลยเนาะ นี่เราขึ้นมาสร้างชั้นสองกันต่อค่ะ จะต้องมีหน้าต่างด้วยเนาะ นี่หน้าต่างเขาจะเป็นเหมาะกับบ้านของเวนเดย์เลย
โอ้โหมาแล้วแบบฟึบฟึบฟึบเลย
ตรงนี้จะเป็นโซฟาส่วนตัวของห้องเวนส์เดย์เขาเนาะ
อุ้ยห้องนั่งเล่นเหรอ
ใช่ เป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัวของเวนส์เดย์เขาคล้ายๆกับอยู่ในโรงเรียนมหาลัยของเขาเลยเนาะ ดูดิ ก็จะมีพวกตู้หนังสือเต็มไปหมดเลยนะ
ว้าวสวยจุง
เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งพื้นที่ให้กับอีนิดด้วยแหละ แต่ว่าอีนิดยังไม่มานะ เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จ <laughs> นี่จะเป็นห้องน้ำของเวสเดย์นะ ห้องน้ำของเวสเดย์เนี่ยเขาก็จะตกแต่งแบบออกโทนสีดำๆขาวๆอะเนาะ
อ้าวเฮ้ยมาเข้าอะไรตรงนี้
มีชักโครก มีอ่างอาบน้ำ มีผ้าเช็ดตัวยังเป็นสีดำเลยนะ ที่สำคัญเขาชอบแบบใช้เทียนนะเนาะ มันก็จะสลัวสลัวนิดนึง
ไปไปดูชั้นสามกันดีกว่า
แล้วก็บ้านของเวสเดย์ก็จะมีชั้นสามต่อนะ ซึ่งชั้นสามนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของอีนิดค่ะ
โอ้โหทำไมสีสันมันช่างแสบตาเงี้ย
สีก็จะเป็นสี rainbow pastel นะ
อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวเวนเดย์ไม่ถูกใจสิ่งนี้มาฝั่งนี้กันดีกว่า
แล้วก็ต่อไปอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องของน้องวันพุธนะคะ
อ่าใครยังชั่วหน่อยโหยสีช่างสบายตาเหลือเกิน
นี่นั่งบนเตียงนอนได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นดนตรีเชลโลนะคะ ของน้องวันพุธเขาเนาะ
โอ้ยสีให้ฟังหน่อยดิ
ไอ้สีไม่เป็นอันนี้ตู้เสื้อผ้าของน้องวันพุธนะ
หรือว่าจะสีซอให้พี่เคนฟัง
โอ้พี่เคนสีเป็นที่ไหนล่ะ โอ้ถ้าจะยกก็ยังไม่มีแรงจะยกเลย เดี๋ยวเราก็จะสร้างหน้าต่างให้น้องเวสเตย์กับน้องอีนิดกันนะคะ นี่เราสามารถตั้งบนเก้าอี้บัลลังก์ได้
ว้าวดูหน้าต่างสิหน้าต่างสวยสวย
ถ้าเรากด reset เราก็จะได้หนึ่งถ้วยรางวัลทองคำมาหนึ่งครั้งนะ ซึ่งก็สามารถเอาไปซื้อ skin ของน้องอีนิดมาใส่ได้ค่ะ
แล้วบ้านเราก็จะบึ้มเหลือแต่พื้นนะ
แต่ว่าก็จะเป็นการ reset ให้บ้านของเราเนี่ยหายไปนะ
อ้าวเฮ้ยโอ้ไม่
แค่นี้เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นน้องอีนิดได้แล้วค่ะ ลองแปลงร่างดูดิ เหมือนปะวะอ๋อพี่เคนดูดิเอ้ยเหมือนน้องอีนิดจริงๆนะ
อุ้ยสวยเชียวเหมือนตัวจริงเลย
น้องอีนิดน่ารักอ่ะ <laughs> ดูกระโปรงกับเสื้อของน้องสิ กระโปรงและเสื้อของน้องเนี่ยเป็นสี rainbow มีสีสันหวานแหววมากเลยเอ้ยติง ดูดิติงน่ารักมากเลย
อ้าวไม่เจอกันแป๊บเดียวอ้อมกลายเป็นติงแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเราสร้างบ้านครบสองครั้งเนี่ย เราก็สามารถเอาถ้วยทองคำเนี่ยไปแลกซื้อ skin ของติงมาต่อได้นะ
แต่พี่เคนตอนนี้กลายเป็นอินิกแสนสวยไปแล้ว
ตอนนี้เราก็จะไม่ได้แปลงร่างเป็นเวนเดย์เพราะว่าเราจะลองเป็นอีนิดกับติงดูนะ
นี่นะขี่ไหลเลย
แล้วก็ไปสร้างบ้านกันต่อเนาะ ซึ่งบ้านหลังต่อไปที่เราจะสร้างเนี่ยก็จะเป็นบ้านของอแมนด้านะคะ
อ้าวเฮ้ยพี่เคนเข้าไม่ได้อ่ะ ไปด้วยดิ
อ๋อ เพราะว่าพี่เคนยังไม่ได้เก็บคะแนนใช่ไหม
อ้าวอดเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพี่เคนเก็บเวลกันก็ได้ เดี๋ยวเขามาสร้างคนเดียวก่อน อันนี้ก็จะเป็นกำแพงบ้านของอแมนด้าค่ะ รั้วบ้านของอแมนด้าจะเป็นสีขาวผสมกับสีเทาแบบนี้เหรอ
ว้าวทำไมฝั่งนู้นมันช่างดูสดใสซะเหลือเกิน
เดี๋ยวลองสร้างไปก่อนแล้วกันนะ
เอาดูฝั่งนี้ดิต้นไม้ยังไม่มีใบเลยอ่ะมีแต่ความแห้งแล้ง
เฮ้ยต้นไม้สวยดีนะ เห็นเปล่า ต้นไม้มีสีเขียวกับสีฟ้าด้วยนะแถบเนี้ย
อุ้ยมีดอกไม้ด้วยเหรออินิดถูกใจสิ่งนี้ไปด้วยดิ
เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นติงแล้วก็สร้างบ้านให้กับอแมนด้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราสร้างไปสักพักเนี่ย เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นเจ้าวูลลี่ได้ค่ะ
ว้าว
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เหมือนน่ากลัวอแมนด้าตลอดเวลาเลย <laughs> ไปสร้างบ้านกันต่อดีกว่านะ
ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
อุ๊ย เดี๋ยวแบบว่าอยากแปลงร่างเป็นอแมนด้ามากเลยอะ <laughs> แต่ว่ามันต้องสร้างบ้านเพิ่มไง นี่สวนสนุกของอแมนด้า น่ารักเปล่า ม้าหมุนของอแมนด้าไง นี่ตอนเด็กๆชีอบเล่นมากเลยนะ
เล่นด้วยด
แล้วก็อันนี้รั้วสะพานโค้ง <laughs> ชอบมากเลยตอนเด็กๆก็ชอบปีนป่ายแบบนี้นะ
อุ้ยบ้านอแมนด้าเขาน่าสนุกดีจังเลยเนาะ
เขามีแบบสนามเด็กเล่นด้วยนะ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย
โอ้ยดีจุง
ไปอยู่ไงล่ะ
ถ้าทางวูดลี่จะมีความสุข
เคยเห็นแกะเล่นเปล่า <laughs> เอาหัวทิ่ม
อ้าวเฮ้ย
มันนั่งได้ป่ะเนี่ย
ทำไมหน้าทิ่มไปแล้วอ่ะ
เพราะมันนั่งไม่ได้ <laughs> เก็บเงินก่อน แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสร้างชิงช้าเพิ่มเนาะ นี่ชิงช้าสามารถนั่งได้ เจ้าวูดลี่ก็มานั่ง
โอ้วูดลี่เหงาไหมไม่อแมนด้าไม่อยู่น่ะ
เดี๋ยวก็จะมีอแมนด้าทีหลังปะก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะสร้างถึงอแมนด้าหรือเปล่านะ อันนี้เราสร้างต้นไม้เพิ่มเติมกันนะคะ บ้านอแมนด้าเนี่ยเขาจะต้องมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆไว้สำหรับหน้าบ้านด้วยนะ ที่เราเริ่มสร้างบ้านชั้นที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ มันก็จะมีรั้วเล็กๆสีขาวๆ แล้วก็มีเก้าอี้ไม้ตัวเล็กๆค่ะ ไว้สำหรับนั่งดูวิวหน้าบ้านได้นะ
เหมือนคุณยายกำลังนั่งเลยอะ <laughs> ดูดิหัวขาวด้วย
ประมาณว่าอย่างนั้นนั่นแหละ เพราะว่าบ้านสไตล์ยุโรปแบบตรงชานเมืองเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็สร้างกรอบบ้านกำแพงบ้านนะคะ
ว้าว
บ้านของอแมนด้าเนี่ยเขาก็จะเน้นสีขาวทั้งหลังเลยเนาะ
สวยจังเลยเนาะ
แล้วก็จะมีหลังคากันสาดเป็นสีฟ้านิดหน่อย เอ้ยนี่คืออะไรนี่คือคลี่เหรอ
อ้าวเฮ้ยเจ้าวูดลี่ไปเอออะไรไปข้างบนน่ะ
เฮ้ยมันคืออุนจิใครเนี่ยแมลงวันตอมหึงเลย
อีแหวะ
เดี๋ยววางกรอบรูปก่อนนะ ดูดิกรอบรูปยังเป็นแกะของวูดลี่เลย
อุ้ยบรรพบุรุษของวูดลี่เหรอ
<laughs> ต้องมีหน้าต่างเยอะๆด้วยนะ นี่เราก็จะสร้างกรอบหน้าต่างขึ้นมา แล้วก็จะเป็นนี่เลยโต๊ะอาหารเย้ยทำไมมันมีน้องหนูอยู่ด้วยล่ะ น้องหนูอยู่บนพายแอปเปิลด้วยนะ
โอ้ไม่นะหนูเอาพายไปกินแล้ว
<laughs> แล้วก็โซนตรงนี้ค่ะเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีคัพเค้กกับผลไม้เนี่ยไว้ให้อแมนด้ากินด้วยนะเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะดูดี แล้วก็ต่อไปจะเป็นห้องครัวของอแมนด้าค่ะ น่าจะทำพวกพายแอปเปิลได้หรือเปล่านะ นี่แล้วก็ต้องมีตู้เย็นด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวดูดิ ตู้เย็น นี่ไง ตู้เย็นกับเตาแก๊ส
ว้าวชีวิตดีดี
โอ้โหทำไมหนูมีขาด้วยเห็นเปล่า
อ้าวเฮ้ย ไม่ดีละทำไมขายาวงั้นน่ะ
ทำไมหนูมันมีขายาวเหมือนคนเลยอ่ะ
หน้าตาแปลกๆนะ
นายมาจากที่ไหนเนี่ย <laughs> แล้วก็ห้องต่อไปตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องแต่งตัวของอแมนด้าด้วยเนาะ ดูดิ นี่จะเป็นเตียงนอนของอแมนด้านะ แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือของอแมนด้าค่ะ ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีจดหมายเลยนะอืมจดหมายเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเขาจะเขียนข้อความซ้ำๆกันอยู่เนาะ แล้วก็ตู้ใส่เสื้อผ้าของอแมนด้าค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะหัวเตียงที่มีโคมไฟนะคะ ไว้สำหรับให้อแมนด้าไว้เปิดปิดตอนกลางคืนได้เนาะ
อุ้ยห้องสวยสวย
แล้วก็นี่เลยห้องน้ำขาดไม่ได้เลย จะต้องมีห้องน้ำทุกบ้านนะ นี่ห้องน้ำของอแมนด้าสวยไม่แพ้บ้านของเวสเตย์เลยล่ะ
โอ้โหถ้าทางทำหน้ากำลังปวดอึอยู่เลย
มีชักโครกด้วยนะ <laughs> หน้าอมทุกข์มากเลยดูดิ นี่เลย เดี๋ยวสร้างต่อ ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งนั่ง <laughs> มีอ่างอาบน้ำด้วยโอ้แม่เจ้าโอ้ยเดี๋ยว
ทำไมน้ำอะไรอะนะ
เฮ้ยแกะมันชอบอาบน้ำโคลนแบบนี้ไง
หรือเขากำลังทำช็อกโกแลตอ่ะ
เหมือนสีช็อกโกแลตเลยนะพี่เคนว่าเปล่า
กินได้ปะเนี่ย
แล้วก็บันไดขึ้นชั้นที่สอง ซึ่งเขาบอกว่ามันปิดชั่วคราวไม่ให้ขึ้นนะ
แต่เราก็จะขึ้นแน่นอน
แต่เราจะต้องขึ้นไปสร้างต่อไม่อย่างนั้นไม่เสร็จ เราสร้างกำแพงชั้นสองต่อ อันนี้ก็จะเป็นห้องใต้หลังคานะคะ ห้องใต้หลังคาเนี่ยมันก็จะมีความลับของอแมนด้าอยู่
ฮะความลับอะไรอ่ะ
ความลับในการทำพายแอปเปิลยังไงล่ะ
จริงนี่โอ้โหกำลังหิวเลย
ดูดิหลังคาเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะ สวยมากเลย นี่ตรงนี้โต๊ะที่ไว้สำหรับวางกล่องเก็บของ แล้วก็พวกลังเก็บของต่างๆนะคะ คล้ายๆกับห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้หลังคาเลยเนาะ
ว้าวดูสิบ้านไอแมนด้าเขาสวยๆเฮ้ยมีม้วนวิดีโอด้วย
มีวิดีโอม้วนเทปลับด้วยนะ
สมแล้วที่เป็นบ้านของเด็กดี
แล้วมีตุ๊กตาเออคือทำไมตุ๊กตาหน้ามันหลอนอย่างเงี้ย
โอ้โหทำไมหน้าตางั้นน่ะ เฮ้ยเริ่มไม่ค่อยดีละ
เอาไปทิ้งแน่ปะเนี่ยพอเห็นแล้วสยิมกึยแล้วก็จะต้องมีชั้นวางหนังสือละเกะละกะหน่อยเนาะ ห้องนี้ก็จะรกนิดนึงนะ
เป็นเด็กใฝ่รู้ใช่ไหม
<laughs> มีโซฟาด้วยแหละ แล้วที่สำคัญเนี่ย นอกจากจะมีโซฟาไว้นั่งเล่นข้างบนได้แล้วเนี่ย นี่เลยมันจะมีแบบคล้ายๆกับทีวีใช่ปะอ๋อไม่ใช่มันคือที่เก็บเครื่องมือพวกค้อนกับเลื่อยไง
โอ้อแมนด้าเขาสร้างบ้านเก่งด้วยเหรอ
นี่ตรงนี้ก็คือทีวีต่างหากล่ะ
อ๋อนี่ไงโอ้โหสัญญาณไม่มีเลยอ้อม
อ๋อมันต้องใส่วิดีโอลงไปก่อนนะเปล่าอ่ะ
อ๋อ ต้องเอาม้วนนู้นมาใส่เนาะ
แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานที่ไม่ได้ใช้แล้วด้วยนะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีหนังสือแปลกๆบางเล่มเนี่ย วางไว้บนโต๊ะนี้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีนาฬิกาค่ะ นาฬิกาเเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยวางไว้ตรงนี้นะ แล้วที่สำคัญอันเนี้ยก็จะมีโต๊ะที่ไว้สำหรับทำพายแอปเปิลของอแมนด้าเขาค่ะ
ว่างในที่สุดพี่เคนก็จะได้กินพายแอปเปิลแล้ว
ก็จะมีพวกเตาอบไมโครเวฟแล้วก็ผักผลไม้อะนะ
อาจีทำไมเขามีถังน้ำมันด้วยอะ
อาจจะไว้เก็บของก็ได้นะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรพี่เคนเขาบอกว่าเผาไหม้
ไหนลองดูดิ
เผาไหม้คืออะไรหรออืมเดี๋ยวนะ หรือว่าเขาต้องการให้เราทำพายแอปเปิลอ่ะ
เอาเฮ้ยเอางานงอกแล้ว
เอาเหอะ แล้วนี่ทำไมเราเผาบ้านตัวเองอะ
โอ้ไม่
ตาเทน แย่แล้วโอ้ไฟไหม้ใครก็ได้เอาถังดับเพลิงมาดับที
โอ้แย่แล้วบ้านอแมนด้าไหม้หมดแล้วอ้อม
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เราต้องไปสร้างบ้านหลังใหม่แล้วพี่เคน
ใครเขาให้มาทำแพ้แอปเปิลใต้หลังคากันเนี่ย
โอ้เขาบอกว่าให้เผาบ้านตัวเองเหรอ
เอาเฮ้ยแย่แล้ว
ถ้าเราเผาบ้านตัวเองเราจะได้เงิน โอ้แม่เจ้า มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไฟไหม้หมดแล้ว
<laughs> ห้องใต้หลังคาของอแมนด้า โอ้ยโดนเพลิงเผาไหม้หมดแล้วอ่ะ แย่แล้วแย่แล้วต้องออกจากบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหม อยู่ไม่ได้แล้วพี่เคน
เฮ้ยมันไม่ใช่เวลามันตั้งสร้างไฟนะ
เอามันต้องสร้างหลอดไฟก่อนนะเปล่าอ่ะ ไม่งั้นบ้านมันจะไม่ครบเปล่า โอ้ยแย่แล้วทำไงอ่ะ โอ้ยนี่จุดไฟอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ห้องนี้ยังไฟไหม้เรียกดับเพลิงด่วน
อ๋อแล้วจุดไฟเผาอแมนด้าใช่เปล่า ไม่ให้อแมนด้าออกมาใช่ไหมเออเฮ้ยตกใจหมดเลยอแมนด้า
โอ้ยอแมนด้ามา
อแมนด้าไหนมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตัวจริงเสียงจริงด้วยนะเนี่ย
เอ้ยดูดิเดินสำรวจบ้านใหญ่เลยอ่ะ งี้ต้องรีบเผาบ้านแล้วก่อนที่อแมนด้าจะออกอาละวาดนะ
แย่แล้วอ้อมรีบหนีเร็ว
อแมนด้าเปิดก่อนแล้วเห็นเปล่าอแมนด้าไปนอกบ้านก่อนแล้ว <laughs> ไปดูห้องใต้หลังคาที่นั่นไงเหลืออีกอันหนึ่งต้อง burn บ้านให้หมด
โอ้โหทีวีไม่เหลือ
ถ้าเรา burn บ้านหมดเนี่ยเราก็จะได้เงินเยอะนะ
เอาวันรีรีบหนีเร็วไฟกำลังจะคอกกันนะ
กำลังร้อนพอดีเลยนะ
จะเป็นแกะย่างหรือไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาเลยอีกอันนึงยังไม่ได้สร้างเลย เรียบร้อยโอ้ยสบายจุง ถ้าเรากด reset ล่ะเราก็จะแปลงร่างเป็นอแมนด้าได้ใช่ไหม
แต่อย่าเพิ่ง reset เลยหนีก่อนเร็ว
อแมนด้าหนีแล้ว
ไปเลย จะไม่ทันแล้ว
มาเร็วอแมนด้าหนีเร็ว อยู่ข้างบนไม่ได้นะมันร้อนนะ ไฟกำลังไหม้บ้านนะอแมนด้า
อยู่อีกนิดนึงจะได้กินแกะย่างกันนะ
<laughs> ไม่ได้กินพายแอปเปิลแล้วนะ จะได้กินแกะย่างแทนนะอแมนด้าเร็ว มาทางนี้เลยอแมนด้า รีบหนีเร็วอแมนด้าทำไมอแมนด้าเขาไม่ยอมมาจากบ้านล่ะ พี่เคนแย่ละอแมนด้าไม่ยอมออกมาจากบ้าน
รักกอยแมนด้า
เอาออกมาแล้วออกมาละ มาแล้วอแมนด้า มาแล้วมาแล้ว <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็สร้างบ้านของเวสเดย์กับอีนิดแล้วก็อแมนด้าไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ Roblox tycoon แล้วก็อย่าลืมนะช่วยกันไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละ bye จ้า
บ๊ายบาย